ตอนนี้พบกับรายการเจด้าพารวยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ ปู่ศรีสุโธนะคะ แล้วก็ศาลเจ้าแม่ทิพย์เกสร ตะเคียนเจ้าแม่ทิพย์เกสรนะคะ วันนี้ก็มีคนหลั่งไหลมา เรื่อยๆนะคะ
จำไว้เด้อนี่ สืบเบิ่งดี
เดี๋ยวกันนะพ่อตา
สิบสองล้านแล้วเฮา
หนึ่งห้าสามแปดสี่สาม
เราจะจำกันไว้ดีๆ ปฏิโอนถามหาโลด
ท่านผู้ชมแล้วแต่ ว่าจะเห็นเป็นตัวไหนนะคะ
ไปเบิ่งน้ำเพิ่นอยู่กันค่ะ
นี่คือบรรยากาศนะคะ
รางวัลที่หนึ่งที่แถวนี้แล้ว หลานกับมันอยู่นี่แค่ เจอกันนี่
เลย ห้องนี้บอก
เออ
สามดินี่
นุ่นนุ่นกลางกลาง
เจ้าบ่มีตัวสิเลือกเลย
นั่นนั่น
โอ้ยหนูนี่หลายกูมู
มันบ่มีแต่
เออเพราะว่ามันมันออกแล้วหนูนี่ยังเหลือหลายกูมูนี่
เป็นตัวหยังล่ะ
หลายอันเขาเบิดเลย
เพราะก็เจ้าบ่มาหรอก
เบิ่งกันนะกูตาดี
โอ้ แม่นบ่วะ อืม สองสามหน่อย แม่นบ่
ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ
ลูกหลานก็ได้ มักลามเห็นเป็นตัวนั่นบ่ลูก
ใส่ได้เบิ่งคักๆดูนั่น เบิ่ง
เก้าสาม เก้าสามอันเพิ่น
ของแม่
เพิ่นให้สองโต
สามเก้าเก้าสามเอาทำไมบ้าง
เจ้ามือถือ